ต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านหนองผึ้ง ประพันธ์คุรุราษฎร์อุทิศ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ของนายนิยม จันทลา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านหนองผึ้ง ประพันธ์คุรุราษฎร์อุทิศ ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนชุมชนบ้านหนองผึ้ง ประพันธ์คุรุราษฎร์อุทิศ ตั้งอยู่บ้านเหล่า หมู่ที่ 10 ตำบลหนองแวง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 2 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2566 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 154 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน ดังนี้ 1. นางมณีรัตน์ มั่นคง นางสาวอุทุมพร ชารีวัน ครูประจำชั้นอนุบาล 3 3. นางฐาปณี สมพงษ์พึ่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 4. นางสาวภัทราลวี มูลศรีนวล ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 5. นางสาวนฤมล มั่งคั่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 6. นางสาวโสรยา พุทธธรรม 7. นางสาวศิริกิจ เขียวกลม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 8. นายณัฐกิจ เฮงสวัสดิ์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ร่วมกับนายธงศิลป์ ประสารีบุตร 10. นายโกวิท มั่นคง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 11. นางสาวศิริการ มั่นคง ตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ และ 12. นายไพฑูรย์ ราชธานี ตำแหน่งนักการภารโรง รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาของนายนิยม จันทลา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านหนองผึ้ง ประพันธ์คุรุราษฎร์อุทิศ องค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารสถานศึกษาและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้อำนวยการโรงเรียนมีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีครูและผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการจัดทำ โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอน โดยครูมีการจัดเตรียมแผนการจัดการเรียนรู้ การวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้อำนวยการโรงเรียนส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด มีการกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การวิเคราะห์หลักสูตรเพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา มีการพัฒนาตนเอง บุคลากรอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 2 การบริหารจัดการของสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ แผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีการจัดประชุมเครือข่ายผู้ปกครอง กิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน พัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยมีการดำเนินงานลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียน โดยเน้นให้ครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียนที่ด้อยโอกาส ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนที่ขาดแคลนได้รับทุนการศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนให้คุณครูดำเนินการคัดกรองนักเรียนยากจน ผ่านระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียน เพื่อใช้ในการจัดหาสิ่งสนับสนุนการเรียนและใช้ในชีวิตประจำวันของผู้เรียน โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารการจัดการสถานศึกษา โดยมีนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการจัดระบบการให้บริการสถานศึกษา โดยเริ่มพัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพของผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ 7. องค์ประกอบที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ร้อยละ 80 ผู้เรียนระดับปฐมวัยมีการพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และสติปัญญาที่เป็นไปตามวัย พร้อมทั้งมีทักษะภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และคณิต เพื่อเตรียมพื้นฐานสำหรับขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ร้อยละ 80 ของผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 อ่านออกเขียนได้ เก่งคณิต และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ส่วนสาระอื่น ๆ บูรณาการการเรียนรู้กับวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียน ร้อยละ 80 ของผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 อ่านออกเขียนได้ เก่งคณิต วิทยาศาสตร์ และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ส่วนสาระอื่น ๆ บูรณาการกับการเรียนรู้กับวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียน คะแนนการสอบ RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าคะแนนระดับประเทศ คะแนนการสอบ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าคะแนนระดับประเทศ คะแนนการสอบ O-NET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่
องค์ประกอบที่
6 สูงกว่าคะแนนระดับประเทศ เชิงคุณภาพ การพัฒนาการบริหารจัดการของสถานศึกษา และคุณภาพของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีพัฒนาการมากขึ้น องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ใช้หลักคุณธรรมในการบริหารงาน มุ่งประโยชน์เพื่อส่วนรวม เป็นหลักปฏิบัติตามของผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มความสามารถ ให้สำเร็จตามเป้าหมาย และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการต่อไป
ด้านผลงานที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา ผลงานด้านวิชาการ ด้านกีฬา